สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโทนทุ่งแกครับ วันนี้ ผมจะพามาชม บ้าน สไตล์โมเดิร์นนะครับ ซึ่งยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ยกโครงมุงหลังคาแล้วก็เทพื้นแล้วบางส่วน แล้วก็ทำบันไดขึ้นแล้วบางส่วนนะครับ ซึ่งแบบตัวนี้ผมได้นำมาจากใน YouTube นะฮะบอกเลยก็ได้ครับ แบบบ้านหลังนี้ จะเป็นแบบบ้านแสงตะวัน ซึ่งในแบบ ที่ใน YouTube นะครับ มัน พื้นที่มันจะเล็กกว่านี้นะครับ ผมมาดัดแปลงเอานะครับ ใน YouTube จะเป็นสองห้องนอนไอ้สามห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำ ซึ่งผมมาดัดแปลงเอาที่ตัวเอง ชอบนะครับ แต่ว่า ลักษณะรูปร่างก็จะคล้ายๆกัน ด้านของหน้าตานะครับ หน้าตาของตัวบ้าน บันไดขึ้น แล้วก็ แบ่งเป็นสามล็อกเหมือนกันนะครับ ลักษณะรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ช่วงระยะห้องก็คือจะยาวกว่า ตัวนี้จะยาวกว่ากว้างกว่านะครับ เราไปดูกันเลยครับ คือยังไม่เสร็จนะครับ ก็เพิ่งได้เท่านี้ครับ รีวิวดูก่อน ซึ่งเป็นโครงล่างมาแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็คือบันไดขึ้น เดี๋ยวผมจะมีรูปประกอบให้ดูอยู่นะครับ รูปที่ผม เอามาจากใน YouTube เนี่ยครับ จะเป็นบันไดขึ้น นี่ขั้นแรกก็คือ ขั้นที่หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้จะเป็นตัวขึ้นข้างบนบ้าน ตัวนี้จะเป็นระเบียง ยังไม่เสร็จ ตัวนี้ข้างบนนะฮะ ดูข้างบน ข้างบนเราจะเป็นเทพื้นปูน ในแบบมันเป็นปูนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นเหล็ก ระแนง ใช้เหล็กเลยครับ ทาสีเอา ตัวนี้จะเป็นโรงจอดรถตรงนี้นะครับ ยังไม่เทพื้น อ่า นี่พามาให้ดูตรงนี้ ระยะก็คือ ระยะก็คือห้องนี้นะครับ ห้องนี้จะเป็น สามจุดห้า เมตร เพราะว่าเนื้อที่เรามันจำกัด ตัวนี้ห้องตรงนี้นะครับ ห้องตรงนี้จะเป็น อ่าสามเมตร ส่วนตัวนี้จะเป็นสามเมตรห้าสิบนะครับ ความกว้าง ความกว้างตรงนี้จะเป็นสามเมตรห้าสิบ อ่า ส่วนสูงก็ ตัวเนี้ยสูงจาก ถึงบนเหล็กเนี่ย สามเมตรยี่สิบครับ ยังไม่เทพื้นเอ้ยยังไม่ปูกระเบื้อง และก็ยังไม่ทำฝ้านะครับ อ่ะขึ้นไปดูกันเลยนะครับ นะครับ เป็นทรงโมเดิร์นครับ โมเดิร์นแบบบ้านแสงตะวัน เนี่ยครับ ห้องนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่ แต่ว่าในแบบของ อ่าห้องนี้เป็นห้องโถงใหญ่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะยาวกว้างตรงนี้นะครับ ยาวยาวตรงนี้ห้าเมตรเนี่ย ตรงนี้ห้าเมตร ส่วนตัวนี้ก็รวมกันก็จะพอดีเป็น หกเมตรห้าสิบ เพราะว่าสามเมตรห้าสิบอันนี้สามเมตรครับ จะเป็นห้องโถงจะกว้างมากเลยครับ ห้องโถงกว้างสามอ่า ห้าเมตร ยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้เป็นห้องโถง แต่ในแบบก็คือห้องนี้จะเป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่หนึ่งห้อง นะในแบบ YouTube ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำสองห้อง แต่ผมทำแก้แบบใหม่ครับ เอาตามที่ตัวเองถนัด ก็คือตรงนี้ จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้อง แล้วก็จะเป็นห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำสองห้องแยกก็คือ เข้ามาข้างใน ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำในตัว ตรงนี้จะเป็นห้องนอนครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัว ก็คือเปิดประตูเข้าไปจะเป็นห้องน้ำชักโครกอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับ มาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวม ก็คือเราจะแบ่งครึ่งห้องเนี้ย ห้องเนี้ยเนี่ยครับ มันจะยาว มันจะกว้างสามเมตรห้าสิบนะฮะ สามเมตรห้าสิบตรงเนี้ย อ่า แล้วก็ ตรงนี้ก็สามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ เราจะมาแบ่งครึ่งตามแนวยาวตรงนี้นี่แบ่งครึ่งตรงนี้ มานี้ครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม เปิดประตูเข้าไปชักโครกอยู่ตรงนู้น นะครับ ส่วน ตรงนี้ครับจะเป็นห้องน้ำเอ้ยจะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องตรงนี้ ครับ ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัว ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็จะเป็นซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้ จะมีประตูออกหลังบ้านตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือพื้นที่ตรงนี้จะทำ เทพื้นไว้เป็นอ่าเป็นหลังบ้านจะเป็นซักล้าง หรือจะเป็นครัวไทย ก่อไฟเตาปิ้งย่างได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ให้เป็นที่โล่งๆ เพื่อที่เราจะได้เอาไว้ตากผ้า เออ แล้วก็จะมุงหลังคาต่อมาอยู่ครับ ตรงนี้จะมุงหลังคาต่อมาทางนี้ แนวรั้วอยู่ตรงนู้นนะครับ เหลืออยู่ตรงนี้ประมาณสี่เมตร กว่าๆสี่เมตรครับ ด้านหลังจะเหลืออยู่ประมาณสี่เมตรครับ ตรงนี้จากนี้มานี่ประมาณสี่เมตร นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ รอปูนตรงนู้นแห้ง รอปูนตรงหน้าบ้านแห้ง ช่างมาแกะแบบ แล้วก็จะมาก่อ ก่อจะได้ดูเป็นห้องห้องไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตรงบริเวณโรงจอดรถนะครับ ข้างบนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันต่อนะครับ รอปูนแห้งช่างมาแกะแบบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันต่อว่ามันจะเป็นยังไง เออผมจะมาก่อกั้นห้อง นะครับ ตรงนี้เป็นบันไดลงนะครับ ขึ้นได้สองทาง ก็คือตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ บันไดขึ้นได้สองทาง ขึ้นทางนี้ได้ แล้วก็สมมติว่าเรามาจอดรถ จอดรถตรงนี้ปุ๊บ เราก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ย นี่จะเป็นกระจกใส่เป็นกระจก โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรา มากั้นห้องเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่ทาสียังไม่เสร็จ หลังคาเราจะใส่เป็น ฉนวนกันความร้อน พี ยู ด้วยข้างบน นะครับ เป็น พี ยู เดี๋ยวผมซูมให้ดู เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ๋อ ซูมไม่ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิป ที่สองนะครับ รอดูนะฮะ